Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมความสมบูรณ์แบบที่ยกระดับจากรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด รุ่นใหม่นี้เน้นความทันสมัยความปลอดภัยและความประหยัดพลังงานพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าเดิม รูปทรงภายนอกยังคงรักษาความสปอร์ตในแบบของโคโรล่าแต่มีการปรับเส้นสายใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวทำให้ตัวรถดูปราดเปรียว กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์เรียบหรูพร้อมลวดลายล้ำสมัย เสริมความโฉบเฉี่ยวด้วยกันชนหน้าทรงสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่ที่ให้ทั้งความหรูและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ในด้านมิติตัวถัง Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ สี่พันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ทำให้มีพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง และให้การทรงตัวที่ดีในการขับขี่ ที่นั่งภายในออกแบบมาให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย วัสดุเบาะใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ให้สัมผัสหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารใช้โทนสีดำและสีเทาเน้นความเงียบขรึมและดูทันสมัย พร้อมแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ที่ออกแบบมาให้เข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัล หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพง แปด ตำแหน่งทั่วทั้งห้องโดยสารหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พร้อมฟังก์ชันแสดงพลังงานที่ใช้ในรถไฮบริด สำหรับขุมพลัง Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบคือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร และระบบไฮบริดเจเนเรชันล่าสุดที่ให้สมรรถนะดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองอย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยได้มากกว่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมในกลุ่มรถซีดานขนาดกลาง ระบบช่วงล่างของโคโรล่าใช้ระบบแม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหน้าและปีกนกคู่ด้านหลัง ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง เข้าโค้งได้ดีมีความยืดหยุ่นในการรองรับแรงกระแทกบนพื้นถนนครุขระ ภายในห้องโดยสารยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ใช้วัสดุซับเสียงรอบคันเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอกเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อปรับสมรรถนะให้เข้ากับสไตล์ของผู้ขับขี่ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ใหม่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบอ่านป้ายจราจร ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การถอยจอดหรือขับขี่ในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบถุงลมนิรภัยจัดเต็ม เจ็ด ตำแหน่งทั้งด้านหน้าด้านข้างม่านนิรภัยและหัวเข่าคนขับรองรับการทดสอบความปลอดภัยมาตรฐานระดับสูงทั้งในญี่ปุ่นและยุโรป สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นไฮบริด โดยในบางตลาดจะมีรุ่น จี อาร์ Sport ที่ตกแต่งสไตล์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน พร้อมช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ให้ขับสนุกยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ซีดานขนาดกลางที่เน้นความปลอดภัย ความประหยัดความทนทาน และความสะดวกสบายโคโรล่ายังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ การบำรุงรักษายังเป็นจุดแข็งของโตโยต้าด้วยศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และอะไหล่ที่หาได้ง่ายรวมถึงการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางทำให้ผู้ใช้มั่นใจในความทนทานและความคุ้มค่า นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อระบบ T-Connect เพื่อดูข้อมูลการขับขี่และแจ้งเตือนสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ได้รับความนิยมในยุคดิจิทัล Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สะท้อนความตั้งใจของ Toyota ในการพัฒนาและปรับปรุงรถยนต์ให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งในเรื่องความสะดวกความปลอดภัยเทคโนโลยีและ